สวัสดีค่ะ แนวทางเลขฮานอยวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูผลของเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวานพิเศษ สองห้าสี่ หนึ่งห้า ได้ห้าสี่นะคะ แล้วก็ได้หนึ่งห้า ห้าสี่ก็มาในแถวเลยนะคะ ห้าสี่ ฟันห้ามาห้าสี่กับหนึ่งห้า ปกติหนึ่งสามแปดสี่ห้า ได้สามแปด ชุดกัน กับสี่ห้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ห้าก็มาสี่ห้าอีกครั้งหนึ่ง วี ไอ พี หกสามสองเจ็ดสี่ ไม่ได้นะคะ เมื่อวานเราได้สี่ครั้งนะคะ ชุดห้าสี่สี่ห้า สองครั้ง แล้วก็หนึ่งห้า หนึ่งห้าสามแปดได้สี่ครั้งนะคะชุดสองตัวชุดสามตัวไม่เข้านะคะเนื่องจากไม่มีเลขสองและเลข อันนี้หนึ่งแปดกับสามแปดเป็นหนึ่งสามแปด กับชุดกัน วันนี้เลขเยอะหน่อยนะคะแต่ดิฉันจะตัดให้เหลือน้อยลงให้ ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดแปดอันนี้ทำตามสูตรนะคะอันนี้ได้เจ็ดตัว ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด หนึ่งสองหนึ่งสี่ หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สองสี่สองห้า สองเจ็ดสองแปด สี่ห้าสี่เจ็ด สี่แปด ห้าเจ็ดห้าแปด เจ็ดแปด พิเศษ ศูนย์ สี่ห้า แปด ปกติ วี ไอ พี เด่นศูนย์ หนึ่ง สองเจ็ด ฟันศูนย์ เพราะศูนย์ สองแต้มนะคะ ฟันศูนย์ เดี๋ยวจะให้ ตัวนี้ดิฉันชอบศูนย์หนึ่งสองนะ วัดใจ ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์สองสอง หนึ่งสองสอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งสอง แต่เขาอยู่ที่ ศูนย์หนึ่งสอง เขาอยู่ที่ ปกติ วี ไอ พี นะคะ ส่วนสามตัวเดี๋ยวฉันจะจับให้ในแถว เดี๋ยวดิฉันให้สถิติดีกว่า อ่า ตัวนี้เป็นตัวเด่นของดิฉัน ดิฉันชอบนะคะ แต่ตัวที่จะให้ ก็มีศูนย์สี่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สองแปด สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด ห้าเจ็ด ส่วนห้าแปดนี้เข้ามาห้าแปดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสอง ดิฉันขอกัน ดิฉันขอกัน ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สี่สี่ ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สี่สี่ เจ็ดเจ็ดแปดแปด อันนี้เยอะอยู่แล้วนะคะ ก็เลือกเอา ตัวที่ฉันวางไว้ ที่วงไว้ให้ก็ได้ นะคะ เลือกใช้ตัวที่ดิฉันวงไว้ให้แล้วก็ พร้อมด้วย ตัวเบิ้ลนะคะ เบิ้ลในแถวนะคะ ศูนย์ศูนย์สี่สี่ห้าห้านี่ก็มาแปดแปดก็มานะคะเบิ้ลในแถวนะคะ กันเบิ้ลหาม เบิ้ลหามตอง จะให้สถิติ จะให้สถิติ พิเศษ ศูนย์หนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่ง ตัวเดิมนะคะ เมื่อวานออกหนึ่งห้านะคะ แต่นี่เป็นสถิติของวันนี้ ปกติ ห้าเจ็ดเจ็ด แปดแปด เพราะฉะนั้นดิฉันจึงเน้นให้เจ็ดเจ็ดกับแปดแปด วี ไอ พี วี ไอ พี เป็นสถิติที่เขาเคยมานะคะ วี ไอ พี แปดห้าหนึ่ง สามหนึ่ง อันนี้คือสถิติ พิเศษดิฉันจะให้อยู่สองวันนะคะ อันนี้เป็นสถิติของวันที่ สิบ เก้า สิบสอง หกหก นะคะ อันนี้เป็นสถิติของที่สิบเก้า สิบสอง หกเจ็ด เข้ามาในนี้แหละค่ะ แต่อาจจะสลับหน่อย ศูนย์ศูนย์สอง สองแปด ปกติ ห้าสามสอง หนึ่งเจ็ด วี ไอ พี ห้าแปดแปด หนึ่งศูนย์ จะเห็นว่า หนึ่งศูนย์นี่สองครั้ง แปดแปดนี่ก็สองครั้ง แปดแปดนี่สองครั้งนะ หนึ่งศูนย์ ศูนย์สองสองสองศูนย์ศูนย์ด้วยนะคะสองศูนย์ศูนย์เคยมานะคะ อันนี้เป็นสถิติที่เคยมา ศูนย์ หนึ่งสอง สามตัวท่านผู้ชมจับในแถวเลยก็ได้นะคะเพราะว่าศูนย์หนึ่งสองอยู่ที่ปกติ วี ไอ พี นะคะศูนย์หนึ่งสองเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์ก็เคยมานะคะเจ็ดหนึ่งสองเคยมาหมดเลย ส่วนตัวนี้สี่ห้าแปดก็เคยมา เดี๋ยวดิฉันให้สี่ห้าแปด ด้วย จับในแถวเลยก็ได้นะคะ จะได้น้อยตัวลง เดี๋ยวฉันจะกันเก้านะคะ การบน เก้า ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์สองเก้า ศูนย์สองเก้า หนึ่งสองเก้า ศูนย์เก้าเก้า หนึ่งศูนย์เก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้า และสองเก้าเก้า อันนี้เป็น ตัวกัน ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งสอง ตัวนี้เป็นเก้าหนึ่งหนึ่งนะ เพราะหนึ่งอยู่ที่เรา ตัวนี้ก็เก้าศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ก็เก้าสองสองนะคะ อันบนเก้านะ หนึ่งสองเก้า ศูนย์สองเก้า ศูนย์หนึ่งเก้า ฉันใช้เวลาเยอะไปแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูสถิติที่เขาเคยมานะคะ ตัวนี้เป็นสถิติของวันที่วันเดียวกันนะคะ สองวันนี้เป็นสถิติสถิติของที่สิบเก้าเดือนสิบสองปีหกหกนะคะ และนี่คือวันที่สิบเก้าเดือนสิบสองปีหกเจ็ด นะคะ นี่สถิติ สองวัน ส่วนสถิติ หลายๆวัน จะให้ดูนะคะ ว่าเขาในวินนี้เขาเยอะไหม นี่ค่ะ เป็นสถิติของวันนี้นะคะ ในวินนี้ เดี๋ยวฉันปรับแสงให้ ปรับแสงให้นะคะ อันนี้แคปเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดนะคะใช้แค่ ที่ดิฉันระบายไว้ให้นะคะ ใช้แค่ในแถวนี้ค่ะสี่ตัวนี้ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สี่ห้าแปดฮานอยพิเศษวันนี้จะมาในศูนย์สี่ห้าแปดนะคะ ที่ดิฉันระบายไว้ให้ก็คือห้าแปดแปดอย่างนี้นะคะ แปดสี่ห้าอยู่ในนี้ บางทีก็ซ้ำกันนะคะ บางทีสองอันก็ซ้ำกัน เพราะเข้ามาหลายครั้งดิฉันไม่ได้ตัดออกวันนี้ เข้ามาหลายครั้งดิฉันก็เขียนหลายครั้ง เพราะดิฉันไม่มีเวลาคิดแล้วมันจะสายนะคะดิฉันวางสายทุกวัน วางสายทุกวันแต่ดิฉันก็ไม่ได้ สนใจยอดวิวอะไรนะคะ ขอให้เกิดประโยชน์พอ ขอให้เกิดประโยชน์กับท่านผู้ชมดิฉันพอใจแล้ว ดิฉันไม่ได้สนใจยอดวิวนะคะ ดิฉันเอามาให้ดูเฉยๆว่ายาวแค่ไหน นะคะ ที่เข้ามาวันนี้ ก็จะเยอะในฮานอย วี ไอ พี แล้วก็ฮานอยพิเศษนะคะ <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ <coughs> มีงานเยอะช่วงนี้ก็เลย ไอ พักผ่อนน้อย ไม่ต้องห่วงเรื่องอารมณ์นะคะอารมณ์ดีมาก แข็งแรงสดใสเสมอนะคะไม่ต้องห่วงว่าสมองจะเบลอทำ เรียกไม่ถูกไม่ต้องห่วงนะคะ อ้าวดิฉันใช้เวลามากแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีค่ะ